สบายดีทุกคนอยู่กับซองสาวลาวเซโน OK เด้อมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งอีแม่ก้อยหอยเนาะนี่ เอ้
เจ้าอย่าโหยกินเห็ด
<laughs> อีบอกกำลังตำบักเพชรอยู่ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเนาะ
น้ำมันไว้แพ้กูก็ดื้อ
เบิ่งกองหลังเอาเนาะ นี่กำลังซอยหอย หอยยังแม่
เชอรี่
เออหอยเซอรี่เนาะเฮาสิก้อยหอยเซอรี่นี่ เอ้ยบอกกำลังตำบักเพชร นี่ผักอันนี้ผักกาดเขาจะกินกับได้นี่ นี่ก็ผักหอมอย่างวะ <laughs>
ผักโบผักหอมป้อม
ผักบัว
หอมหดสืบ
แล้วก็ผักเสริมนี่ มีมะนาว มะนาว โอ้เป็นตาแซ่บอะไร
หอยสุดๆที่เก็บมาเมื่อเช้านี่
เก็บมาสดๆใหม่ๆเช้านี้
ช่วยว่าน้อยๆนะครับ หอยปากกว้างอันนี้
หอยปากกว้าง
โค้งหัวโค้งหัวโค้งหัวโค้ง
โอ้ย
ก้อยหอยจ้า เอ๊ะปรุงเครื่องเลย ใส่เกลือใส่แป้งนัว
เดี๋ยวจะไปได้อีก
ใส่อย่างอีก ใส่สับปะเด็ก
จักไม่ใส่นะ
ใช่ตรงนี้นะมันเย็นนี่
ตู้ตักปลาแดกมา ใส่แหน่
เอาอันนี้ลงฮะให้มันเย็นนะจับกลับลงเออ
ซอยหอมซอยหอม
มาแล้วรถเลยเนาะ
โอ้ยน้องเตยกับน้องตู่ย่างห้วนอยู่
ยืมด้วยให้ก็อัดเดี๋ยวก่อน
กินกล้วยหวะ
สบายดีนะแม่
น้องตู้สบายดีนะน้องตู้
สบายดี
เอาค่ะ
เสียงไม่ช่อย
หอยยัง หอยกวาง
คนรอตากินได้เนี่ย
เอ้าเอามาจากบ้านดิ
น้ำปลาแดงไม่จวดแค่นี้
ซอยหัวสีไข่ ใส่ปลาแดก
5,000ได้ตัวใหญ่พัด
เออ 5,000 กัน
จวดๆลงไปเลย
มีคิว
ใส่ข้าวคั่วลงไป หอมเด้หอม หอมแล้วหอมแล้ว
ผักบ่ซอย
ใส่เป็นการเลย
จับกินเลย
ซิมซิมบ่านี่
เขานะแค่เปียกเปียก
แซ่บแล้วบ่
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
แซ่บเลยแซ่บแล้วอ้อปรุงบ่เดี๋ยวแซ่บเลย
มาถ้วยมาใส่ มาพริกอันใดมาพริกมากับส้ม
กินเลยบ่านี่
เดี๋ยวจะกินแล้วนี่อยาก
กินข้าวเด้อกินข้าว ก้อยหอย
เดี๋ยวละเด้อมาเด้อ ทุกคนเอ้ยมากินก้อยหอยเด้อ
กินก้อยหอยฝีมือแม่มอนเด้อ
หอย พระเจ้ามากินหอยพระเจ้าไปก็เด้อ
เพื่อไปกินหอย
แบบส่งกับป๊าเอ้ยนะ
ร้อนแท้
บ่วงนะสัตว์
ไม่รู้จะทำอะไรเลย บัดนี้ได้อัดละแต่ไปลง ยังไม่ได้อัด
ถึงโทรศัพท์อ่ะ ถึงไก่อ่ะ
เสียดายแต่อัดอันทั้งต่างอิสตอรี่ไปเลย
เอาเพชรก็มาเพชร
นั่นละ จะไม่ดุกันนะ
มีฝุ่นไป
แม่ก็ควานั่น วานหางสางมาเป็นดอกที่
ดอกมันข้างงาม
มึงเด้อจะเอาให้เบิ่ง
ออกเลย
ดอกอันนึง
ออกเป็นสีส้มเนาะส้มๆละลายเนาะ
ส้มเลยไล่
แห้งดี มันเป็นดอก
มันก็เห็นดอกอันเตอร์
เห็นรู้ก็เห็น
นี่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 
อันนี้แห้งดีดอกหนึ่ง
ไอ้เท่าเลย สองแท้เอาดีกว่า
มันไม่ดอกแล้ว
เนี่ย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 
ลองดูนะ
งาม มันคือแมงอะไร
คือไม่กับเบอร์
คือสี
คือไม่กับโบ๊ะ
สีจังหวะ คือว่าคือไหม
ว้า งามว่ะ
อืม
ดอกอันนี้
ดอกมันนั่นกันไดฮะ
อืม ใช่ใช่ให้งามก็งามได้
ดอกออกกลาง ดอกออกกลางคืนนะ
อืมนี่คือดอกพักสะแงงเนาะ
โดนแห่งาบ่ปุ
บ่เอาไว้
นี่
นี่คือดอกอยู่ในแถวหนองนี่ล่ะ
อืม
คือดอกพักกระเดิน
ก็จะแง่งอะไรไหม คือดอกพักสะแงงอันนั้นแม่แม่นาเฮิรนค่ะ
นี่คือพวกพักกระดิ่ง มันเป็นไปเลยในดอกไก่นั่นจ้ะ
มีเสียงเฉย
เสียงหยัง เสียงย่าง
เสียงรถก็มีเสียงบ่เสียงจักแมงอย่างฮ้อง คัก
อืมเฮิรน
เสียงไก่ยิบยิบยิบ
ก็น้อย
แล้วปันว่าดัง
กินต่อกินต่อ
นี่อาบดอาบดอาบด
ของแท้เขา
ก็ไปดอกอ่ะ
มันดี ยอดเยี่ยม
นี่ตะกะเตน
นะครับ
หุ่น มีร่างกลางไว้หึงใช่ไหม
เต็มไม่รู้
ตู้ซุกอะไรใช่อ่ะ
เอามาไปกินนี่
ในดอกหญ้านี่กัน ค่ะ ลมพัดเพิ่น เสียงว่าเสียงได้ มันดอกบิน หักสั้นมือสั้นมือคนสั้น
ใส่เป็นอะไรเนี่ย
5 นาทีเอาเกือบเบิ้ล เออมันลัดบ่อนนี่
โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิปิดสำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์สองสาวลาวเซโนโอเคเด้อ บ๊ายบาย